งานวิจัยและเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับทำให้นักวิทยาศาสตร์สามารถค้นพบ โลกที่จมอยู่ใต้น้ำมันคือเปลือกโลกโบราณที่ถูกผลักให้จมลงไปใต้ทะเล เรื่องเล่าอวกาศ เป็นเวลาหลายสิบปีแล้วนะครับที่นักวิทยาศาสตร์พยายามที่จะ หาความรู้เกี่ยวกับสิ่งที่อยู่ใต้พื้นผิวเปลือกโลกลงไป เราไม่ได้แค่อยากรู้เรื่องราวของอวกาศนะครับโลกเราก็เป็นดาวเคราะห์ดวงหนึ่งในระบบสุริยะและเราก็อยากจะรู้จักโลกที่เราอาศัยอยู่นี้ให้มากยิ่งขึ้นนะฮะอย่างที่เราทราบกันดีคือ โลกเนี่ย เป็นดาวเคราะห์ที่มีความยืดหยุ่นในตัวสูงมาก การที่เรายังมีชีวิตอยู่ในทุกวันนี้ได้เพราะว่าเราสามารถปลดปล่อยพลังงานที่อยู่ภายใต้พื้นผิวของดาวดวงนี้ออกมาได้ แผ่นเปลือกโลกมีการเคลื่อนตัวอยู่เสมอตามยุคตามสมัยยุคสมัยก่อนๆเราคงจำกันได้นะครับอย่างเช่นยุคของทวีปแพนเจีย แพนเจียเนี่ยคือสมัยก่อนเนี่ยโลกเนี่ยฮะเต็มไปด้วยมหาสมุทรทะเลเลยแล้วแผ่นดินเนี่ยทุกทวีปรวมกันอยู่เป็นแผ่นเดียวเรียกว่าทวีปแพนเจีย กาลเวลาผ่านไปผ่านยุคสมัยมาหลายล้านปีเป็น10ล้านปีเป็นร้อยล้านปีแผ่นเปลือกโลกก็มีการเคลื่อนตัวอยู่เสมอ นะฮะเราจะมีรอยร้าวรอยแยก ที่จะทำให้ทุกครั้งที่พลังงานที่อยู่ด้านในของโลกเนี่ยนะฮะมันคลุกรุ่นมันมีพลังงานที่เกินที่มันจะเก็บไว้ได้มันก็สามารถระบายออกได้ นะฮะถ้าเปรียบกับดาวดวงอื่นในระบบสุริยะของเรา ถ้าเราสามารถค้นพบอดีตของดาวเหล่านั้นได้ เราอาจจะค้นพบว่าดาวบางดวงเนี่ยอาจจะเก็บพลังงานไว้มากเกินไปแล้วไม่สามารถระบายออกได้ครับสุดท้ายอาจจะมีการระเบิดหรือมีการแตก ซึ่งการระเบิดหรือการแตกแบบนั้นเนี่ยมันจะทำให้ดาวดวงนั้นเนี่ย สิ้นชีวิตไปเลย พลังงานที่มีอยู่ทั้งหมดจะรั่วออกหมด สนามความโน้มถ่วงสนามแม่เหล็ก ดาวบางดวงเนี่ยอย่างเช่นดาวอังคาร เราเคยคิดว่าดาวอังคารเคยมีสิ่งมีชีวิตอยู่บนนั้นเคยมีน้ำแปลว่าอะไรดาวอังคารก็อาจจะมีสนามความโน้มถ่วงมีชั้นบรรยากาศมีสนามแม่เหล็กที่ปกป้องบรรยากาศในพื้นผิวดาวทำให้มันสามารถมีสถานะเป็นของเหลวได้ แต่อะไรเกิดขึ้น นักวิทยาศาสตร์ก็ได้แต่คาดเดาว่า ดาวอังคารเนี่ยอาจจะสูญเสียพลังงานของตัวเองหรือสูญเสียสนามแม่เหล็กของตัวเอง ซึ่งไม่รู้ว่าเพราะเหตุใดเรายังไม่สามารถลงไปขุดคุยอดีตได้ขนาดนั้น แต่สิ่งที่เราทำได้เราอยู่บนโลกเราครับเราอยู่บนดาวเคราะห์ดวงนี้เราสามารถ หาวิธีลงไปได้ทุกวันนี้เปลือกโลกเราเนี่ยหนาประมาณ70กิโลเมตร มนุษย์เราเนี่ยยังไม่สามารถสำรวจอะไรไปมากกว่า เปลือกโลกได้เลยนะเราลงไปได้แค่ประมาณ20กว่ากิโลเมตร30กว่ากิโลเมตรหรือลงไปตรงพื้นที่ที่เป็นมหาสมุทรที่ลึกมากๆเนี่ยนะฮะก็ลงไปได้สักประมาณ5กิโล7กิโลแล้วเริ่มไปเจาะตรงนั้นเราก็ลงไปได้ยังไม่เยอะครับใต้พื้นผิวโลกใต้เปลือกโลกลงไปเรายังมีความรู้น้อยอยู่มาก แต่สิ่งที่นักวิทยาศาสตร์ทำมาตลอดหลายสิบปีก็คือการใช้เครื่องมือวัดแผ่นดินไหว เรามีเครื่องมือวัดแผ่นดินไหววัดรอยแยกวัดรอยเปลือกโลกนะฮะ แล้วทุกครั้งที่มีเหตุการณ์เกิดขึ้นเราก็จะพัฒนาให้เครื่องมือพวกนี้มันดียิ่งขึ้นเครื่องมือวัดแผ่นดินไหวยุคใหม่ๆนี่นะครับ มันสามารถวัดความเปลี่ยนแปลง ของชั้นหินชั้นดินที่ ลึกลงไปใต้ผิวโลกของเรา นะฮะเวลามีแผ่นดินไหวทีหนึ่งมีแรงสะเทือนทีหนึ่งมันก็จะสามารถแยกส่วนต่างๆออกมาได้โดยการสแกนเก็บไว้ สิ่งที่นักวิทยาศาสตร์ค้นพบคือ เขาค้นพบ เปลือกโลกโบราณครับ มันเป็นเปลือกโลกที่เคยเป็นเปลือกโลกเมื่อหลายสิบล้านปีหลายร้อยล้านปีก่อน แล้วทุกวันนี้ มันถูกแทรกตัวลงไป นะในเนื้อข่าวนี้เขาใช้คำว่า drop พอไปแปลเป็น Google Translate ปุ๊บ กลายเป็นคำว่าหยดซึ่งผมว่าไม่น่าใช่มันคือรอยยุบตัว ซึ่งเวลาแผ่นเปลือกโลกมันยุบตัวมันก็เกิดจากการที่เปลือกโลกด้านนอกมันเคลื่อนตัวใช่ไหมฮะอาจจะเป็นยุคสมัยที่จากแพนเจียแยกตัวออกมาเป็นทวีปใช่ไหมฮะ พอแยกออกมาเป็นทวีปปุ๊บเนี่ยไอ้รอยแยกเหล่านี้มันก็จะดันเปลือกโลกเก่าลงไป เปลือกโลกเก่านี่แหละครับคือประวัติศาสตร์ชั้นดีที่นักวิทยาศาสตร์อยากจะได้ความรู้และอยากจะได้ข้อมูลตรงนี้นะครับ ในเดือนตุลาคมปี 2024 ที่ผ่านมานะครับมีการค้นพบ ส่วนของเปลือกโลกนะครับจมลงไปในแถบรอยแยกใต้เกาะอีสเตอร์ ซึ่งตรงนั้นก็เป็นหนึ่งในรอยแยกที่มีเส้นทางเชื่อมโยงกันทั่วโลกนะครับนะ การศึกษาตีพิมพ์เมื่อวันที่ 4 พฤศจิกายนที่ผ่านมาโดย Scientific Report นะครับนักวิจัยเปิดเผยว่าเขาได้ค้นพบ เปลือกโลกที่มีลักษณะคล้ายแผ่นคอนกรีตแต่ไม่ใช่นะฮะแต่ไม่ใช่แผ่นคอนกรีตเขาบอกว่าค้นพบเปลือกโลกที่มันมีความลักษณะเป็นแผ่นเดียวกันจมอยู่ใต้น้ำจำนวนมาก นะฮะโดยการใช้ภาพถ่ายแผ่นดินไหวรูปแบบใหม่ซึ่งจะสะท้อนให้เราเห็นว่ามีแผ่นเปลือกโลกที่จมอยู่ใต้น้ำเป็นจำนวนมากเลย แผ่นเหล่านี้อาจจะเคยชนกันอาจจะเกิดการยุบตัวแล้วถูกแทรกลงไปนะฮะ ซึ่งมันจะมีประโยชน์มากๆถ้าเราสามารถลงไปสำรวจเหล่านี้ได้นะฮะใต้มหาสมุทรแปซิฟิกตะวันตกนะฮะ มีแผ่นเปลือกโลกเหล่านี้อยู่มากมายคุณโทมัสชูเทนด็อกเตอร์ของ ETH Zurich Geological Institute ในสวิตเซอร์แลนด์นะครับ ได้แถลงการเมื่อวันที่ 7 มกราคมที่ผ่านมาบอกว่าด้วยแบบจำลองความละเอียดสูงแบบใหม่ที่เราได้ทำการสแกนเปลือกโลกที่จมลงไปอยู่ใต้น้ำนะฮะเราสามารถเห็นความผิดปกติดังกล่าวได้ทุกที่ในมหาสมุทรใต้พื้นโลก แต่เรายังไม่มีความรู้แน่ชัดว่าไอ้แผ่นเปลือกโลกที่ยุบลงไปนี้เนี่ยมันประกอบด้วยอะไรบ้างสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์พยายามจะทำตอนนี้ก็คือเขาพยายามที่จะจำลองวัสดุที่คล้ายเปลือกโลกนะฮะโดยที่คำนวณจากสแกนที่ได้มาเนี่ยว่าแผ่นลักษณะมันเป็นอย่างไรแล้วจำลอง simulation ครับโดยใช้ SuperComputer นะครับทำการจำลองว่าถ้าเกิดรอยแยกตรงนี้แผ่นเปลือกโลกที่อยู่ใกล้ๆบริเวณนั้นเนี่ยมันจะเกิดจากการยุบตัวและแทรกกันลงจนจมลงไปในพื้นเนี่ยในลักษณะไหนได้บ้าง ซึ่งถ้าเราเอาแผ่นทั้งหมด มาทำการจำลองใน SuperComputer เราอาจจะเห็นรอยแยกหรือรอยเคลื่อนของเปลือกโลกที่เกิดขึ้นในอดีต ทุกวันนี้ เปลือกโลกที่เราอาศัยอยู่เนี่ยมันก็คือเปลือกโลกที่จมอยู่ใต้ดินในอดีต เกิดจากการเคลื่อนที่มาแล้วไม่รู้กี่ครั้งเคยเห็นไหมครับที่เขาค้นพบฟอสซิลเปลือกหอย ปลาอะไรเงี้ยบนยอดภูกระดึง ภูกระดึงก็เคยอยู่ใต้ทะเลมาก่อนแต่ว่าเกิดจากการเคลื่อนที่แล้วก็สอดแทรกขึ้นมานะฮะในอนาคตเปลือกโลกเหล่านี้ก็ยังเคลื่อนตัวต่อไปเพียงแต่ว่าบางคนอาจจะตั้งคำถามว่ามันจะเคลื่อนเมื่อไหร่ครับ ผมว่าเราน่าจะเกิดกันอีกหลายสิบหลายร้อยชาติ กว่าที่มันจะเคลื่อนตัวอีกทีหนึ่งหรือมันอาจจะกำลังเคลื่อนตัวค่อยๆเคลื่อนตัวอยู่ก็ได้ แล้วความเปลี่ยนแปลงก็จะเกิดขึ้นมันเป็นหลักล้านปีครับเราไม่ต้องมานั่งถามหรือไม่ต้องมานั่งนับว่ามันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะฮะแต่สุดท้ายเนี่ยคุณเอกแห่งคนช่างสงสัยเนี่ยยังบอกเลยว่าในอนาคตข้างหน้าเนี่ย ทวีปทั้งหมดที่กระจายกันอยู่ทั่วโลกตอนนี้ก็จะกลับมารวมกันเป็นแพนเจียอีกรอบหนึ่ง นะฮะนี่คือสิ่งที่คุณเอกพูดไว้ความลึกลับของแผ่นเปลือกโลกที่จมอยู่ใต้พื้นดินเนี่ยนะฮะจะเป็นข้อมูลสำคัญเลยนะฮะที่นักวิทยาศาสตร์พยายามที่จะค้นหานะฮะเขาเรียกโครงการนี้ว่าโลกที่จมอยู่ใต้น้ำหรือว่าโลกที่จมอยู่ในโลกอีกทีหนึ่งโอ้โห ชื่อเท่มากนะฮะ มันจะทำให้เราสามารถจำลองสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วเราก็พิจิตรความเคลื่อนไหวของมันครั้งต่อไปจนถึงเราสามารถคาดเดาในอนาคตได้ว่าสุดท้าย การเคลื่อนตัวของเปลือกโลกจะเกิดขึ้นตอนไหนเมื่อไหร่และจะเกิดขึ้นแล้วเป็นอย่างไรนะฮะ นี่ฮะภาพที่เห็นเนี่ยเป็นเส้นแดงๆเนี่ยก็จะเห็นเลยว่ารอยแยกของเปลือกโลกนะฮะมันก็จะเป็นรอยแยกแบบนี้ซึ่งถ้าความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นมันจะเกิดขึ้นตามรอยแยกนี้แหละนะฮะจะเห็นเลยว่ามันเชื่อมโยงกันทั้งโลกเลยนะอย่างแถวๆใกล้ๆประเทศไทยก็คือโซนทางฝั่งพม่า นะฮะเราก็จะรู้ได้เลยว่าเวลามีแผ่นดินไหวอ่ะแผ่นดินไหวมันก็จะถ้าแผ่นดินไหวในแถบประเทศไทยนะมันก็จะอยู่ฝั่งทางพม่านะฮะเพราะว่าตรงนั้นเป็นรอยแยกเปลือกโลกอยู่แล้วมาทางฝั่งญี่ปุ่นเห็นไหมฮะญี่ปุ่นเขาแผ่นดินไหวบ่อยตรงนั้นก็มีรอยแยกของเปลือกโลกไล่ลงมาจนกระทั่งเกาะสุมาตราด้านล่างอินโดนีเซียเห็นไหมฮะโค้งวงเนี่ยเป็นแผ่นรอยแยกเดียวกันนะโค้งอ้อม สุมาตราไปแบบนี้เลยนะฮะแล้วก็เลาะไปตามขอบต่างๆของทวีปต่างๆทั่วโลกนะครับ งานนี้น่าสนใจครับว่าไม่ใช่แค่นักวิทยาศาสตร์จะสนใจสิ่งที่อยู่นอกโลกหรืออวกาศกาแล็กซี่เอกภพอย่างเดียว เรายังสนใจสิ่งที่อยู่ใต้พื้นเราด้วยว่า เราจะได้รู้ว่าเรามาจากไหนและวิวัฒนาการของเราจะเป็นอย่างไรต่อไป เรื่องเล่าอวกาศ